บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบหก ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า ข้าพเจ้าลงเสขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระกวามุติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรในการสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุราชัสสะสุนันตุสักขโมคดังสัตเคกาเมจรูเปคิริสิขารเตจันตะเคมาเนติปรัชยคาเมตโรวานะ คาหาเนเคหะบรุมิเกติภุมาติยังเทวาจารตราวิสเมยะขคณปนาคาติตันตสนเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุทันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัพพเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรังวรัง เอเตนะสัพพเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรังอัญญังสังโฆเมสรังวรัง เอเตนะสัพพเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณโกนาโถอัฏฐายสัพพะปรินังปุเรตวาปริมิสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวามหาการุณโกนาโถอิทายสัพพะปานินัง ปุเรตวาปริมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวามหาการุณโกนาโถสุขายสัพพะปรินังปุเรตวาปริมิสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสุตเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกเปลวัตุสเมมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสหิสเปวะอารันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปรตาโหติภควันนัสสยภิกขุสังฆัญจะ อาตาโคจตุสุทาวาสักเกกนังเทวดังเอตัสโหเสยังโคภควาสักเกสุวิหารติกเปลวัตุสเมมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสหิสเปวะอารันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะ สานิปริตาโหติภควันนังทัสสยภิกขุสังฆัญจะ ยานูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะปสังกตุวาภควโตสนเกปัจเจคาถา ภสยามาติอตโคตาเทวราสยิตาปินามาปรวาปริโสสัมภจิตังวาปะหังปัสสรยปริเสตังวาปะหัง สมิจยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุ เทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควตังอภิวัตวะเอกมันนังอทังสุ เอกมันนังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรปาสิ มหาสมโยปาวนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคตัมหะอิมัง ธรรมสมยังตกตาเยวะอปราชิตขังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรปาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนโอชุกัมมะตังสุสารติวามิตานิกเหตวะอินทรยานิลหานิปริสาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกปาสิเยเชตวาปริคีลังเชตวาปริกังอินทคีลังโอหันจเมชาเตจรติสุทธาวิมาลาจักุปตาสุทันตาสุนคติ อาตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกปาสิเยเกจิพุทธังสรเตนะเตกเปสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายัง ปะริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขโวมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิตวติตาโหติตถคตังทัศนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนาโตสมาพุตาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาเหสุงสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิสันติอนังมัตตานังนะโตสัมมาพุทธาเตสัมปิภควตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเตติสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุราตาสารุตังมานิสกโรธาปัสสิสามิติ เอวัมพันเตติเตโกเตภิกขวะโตปัจจโตสุภควาเอตระโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยตภูมารัตตาเยสิตาคิริขปลังปิสันตาสมัยตาพุทุสีหาวสาลีลาโลมหังสาวิสัมพโนโอทาตมสาสุทธาวิปัสสันนวราวิลาปิญโยปัญจจเตยตวา วันเนกบลวัตเวตโตอมัญญิสัทธาสาวกเกสเนระเตเทวกายาภิกตาเทวชาดาภิกโว เตจะอาตปปมะกรุงสตวาวัฏศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัตตะขุง สหัสังอัฏฐสริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานังพัตตสุงอเปเกนันธมัตตะขุงทิสาสภาพุตาหงตัจจสปังวิญญายะ วะวะขิตวานะจกุมารโตอมิสัทธาสาวกเกสเนระเตเทวกายาภิกขตาเทวชาดาภิกโว เยวหังเกรจิสามิคิลาหิอนุปปโสสัตตหัสสาวายขาภูมากาปทัตวาอิทิมโนชมันโตวันมันโตจิสติโนมนมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวานัง ชาสหสาเหมวรายขานานัตตวันนิโนอิทิมโนชมันโตวันมันโตจิสติโนมนมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาคิลาติตาสายขานานัตตวันนิโนอิทิปโรชมันโตวันนวันโตยสติโนมนมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสราสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิปโตชมันโตวันนวันโตยสติโนมนมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิปันโนชมันโตวันนวันโตยสติโนมนมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวานัง คุมพิโลราชาไคโกเวปุรสนิเวสนังปิญโยนังสัตตังสสังยขานังปายิรุปัสสติ คุมพิโลราชาไคโกโสปาคาสมิติวันนังปริมันติสังราชาทัตระโถปัสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตาเปตสาภาโวอินทมานามะปะอิทิปันโนชมันโต วันนวันโตยสติโนมนมนาภิกโมมิกุนังสมิติวันนัง ทักขินันจริสังราชาเวรุณโหตปัสสติกุมปันนานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาเปตสาภาโวอินทมานามะปะอิทิปันโนชมันโต วันนวันโตยะสติโนมนมนาภิกาโมมิกุนังเสปิติงวานัง ปัจฉิมันจริสังราชาเวโรปโคปัสสนตินาคานังอธิปติมหาราชยสติโสพุทธปริสาภาโว อินทมานามหาบาลังอิทธิปโดจุมันโตวันนวันโตยสติโนมรมนาภิกโมภิกุนังสปิติงวานัง อุตรัญจริสังราชากุเวโรปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชยสติโสพุทธปริสาภาโวอินทมานามหาบาลังอิทธิปโดจุมันโต วันนวันโตยสติโนมรมนาภิกโมภิกุนังสปิติงวานังปุริมัติสังสัตโตทักขิเนวรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังสัตโรเตมหาราชา ธรรมันตาจตโรทิสัทธสารมนาอาทังสุวาเนกปรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจติกาสทามายากุเกนตุเวเคนตุวิภูจะอิโปโตสหะ จันทโนกามเสโตจินโน กินนุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยตเทวสุโตจมาตาริจิตตเสโนตคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโพเทวตินพลุสริวัจสะเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหารุชุพิ โมทมานาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังอาทาโกนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมภะราสตระอาคูปายกาสหายารพิยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายะเสโนไอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหาสหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสเตวนมัชฌปตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามาสิสุปันนันโตเขมคาสิพุทโธสนะหิวาจาหิอุปพยันตา นาคาสุปันนาสนะกมังสุพุทธังชิตาพุทธหัตเถนะ อสุทัง สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะเสโนกาลกัจจมหาปิสมา อสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิจะปหาราโทนมุจิสหสตันตปริสุตานังสพเพเวโรจนามกา สันนหิรวาพนิเสนังลาหุภาโตปะคโมสมโยธานิพันนันเตปิกุนังสปติงวานัง อาโปจัตเทวาปริวิจัตเตโชวายโยตถาคารมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยตสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสติโนสัสเสเตทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิปโตเจมันโตวันนุวันโตยสติโนมรมนาภิกโมวิกุนังสปติงวานัง เวนทูจัตเทวาสาลีจะอาสมาจัตุเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรกิตตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวะอาคูมันทวรหากาวสูนังวสุเสโทสโกปาคาปรินโตตเสเตทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิปโตเจมันโตวันนวันโตยสติโนมรมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวันนังอาทาโคสาภูเทวาชาลามคิสิกาเลวะอาทิตกาจะโลชาจะ อุมาบุพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาเจเนจกาสุรยรัชอาคูอาคูวาสุเตติโนตัตเตเตยถากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิปโตเจมันโตวันนวันโตยสติโนมรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิตาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอาคูลโยเทวาเยจโรเวตวัสโนปะระคามหาปะระคา อาคูเทวายสติโนตัตเตเตถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตเจมันโตวันนวันโตยสติโนมรมนาภิกโมมิกุนังสปิติงวันนังสุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะไคหะปะมะกะอาคูเทววิจักขณาสทามัตตาหาลัคชามิสกาจะยะสสิโนทะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวสติ ทเสเตสทากายาสเพนานัตตะ วันนิโนอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมนาภิกามงภิกขุนังเสมิติวดังเคมิยาตุสตายามา กันทากาจายสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโจตินามาจะสวานิมมานรติโนอาคูอัตคูปรณิมิตา ทเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโต ยะสสิโนโมทมนาภิกามงภิกขุนังสมิติวนัง สันเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเย สัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินามานาสวังตะเคโมคตลังนาคังจันทังวะอาสิตาสิตัง สุภมาปรมัตโตจัปุตตะอิทิปโตสหันนังกุมารโลติโสจะโสปาคัสปติวานัง สายสัพพมโลกนามาปมาปฏิจติอุปปโนจุติปันโตปิสมากายโยเยตติโสทัเทสะสระอาคู ปัจเจกสวัตติโนเตสัญจามจโรอาคาหาริโตปริวัตโตเตจะสัพเพอภิกเตสินเตเทเวสปมะเกมรเสนา อภิกามิปัสสะกัสสมริยังเอถะกระถาพันธะราเคนะพนวัตโวสมันตาปริวาเรถะมาโวพุสิตะกุจินังอิติตตามาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปนินาตรมาหันยาสรังกตวานเพลวังยตะปะวุสโกเมโคตนะยันโตสวิสโก ตถาโสปจุทาวติ ตถาปาวุสโกเมโคตนะยันโตสวิสโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตวสยังวะเส ตันจะสัพพังอภิญญายะปวะคิตวานะจักขุมาตโตอัมปัญญยิสัทธาสาวกเก ศาสเนระเตมารเสนะอภิกันตเตวิชนะตภิกโวเตจะอัตตปามะกรุงสุตวะปรสาสนังวีตลาเกหิปะกะโมเนสังโลมัมปิอิจยุงสเพวิจิตาสังขามาพยติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมปรเตชะสารตนเตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาปูตุคังคาจะ สัพพมะชัยปสิทธิปวันตุเตชัยชัยธารณิธรณิ อุณติอุณตินาทินาทิชัยชัย ละคนละตนละนิสัย นิไลเสนะเมรุ เมรุราชพลนราชีชัยชัยคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปิศาจปุตตการี ชัยชัยตุนิมิตาโลกีชัยชัยสิงคี สุธานะมุขชาชัยชัยวรุณะ มุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุตละคันทกชัยชัยขันชะคนนตลุงสุกรผู้ชงสีหปยคติปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาหลีปุ นะสุทธินรดีชัยชัยสุขสุขาชีวีชัยชัย ธรณีสเลสทาสยายชัยชัยชัยธรณีสตินสทาชัยชัยมังคลาลัญชาภวะเกชัยชัยวรุณยเขชัยชัยลักเสสุรพุทธเตชาชัยชัยพมเมนกนาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปริวินสัพพังชัยชัย อาหันตาปเจกวันสาวังชัยชัยมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยชัยพมมาสุรโคชัยชัยนาโคเวรุปโค วิรูปโคจันทิมาละวิอินโทจะเวนโตยจะโกเวโลวรโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมาโลอัทรสะ อัทรสมาเทวาสิทธิตาปัสสะอารโยอิสิโนสาวกาสัพพะสัพพาชยรามวันตุเตชยรามโมธัมโมจะสังโฆจัทสัพพะโรชยกังเอเตนะเสเตเสนะ โสติ โสติปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเสนะ โหตุเตชยมังคลังชโยปิวุฒสริมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอโคสยมโพธิมันเทปริตาจยรธา เมเสโนตยชยนโตชโยปิพุทธสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอโคสยมโพธิปันเทปมุตตาจยรธาอินทคนาเมเสโนชโยปิพุทธสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอโคสยมโพธิปันเทปมุตตา ชยตถาเทวคณาเมเสโนชโยปิพุทธสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยอโคสยมโพธิปันเทปมุตตาจยรธา สุปันนคณาเมเสโนตโยปิพุทธสติมโตยมรัสสะจปิมโตปรัชโยโอโคสยมโพธิปเทปโมริตติยตถา นาคคณาเมหิสิโนตโยปิพุทธสติมโตยมรัสสะจปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิปเทปโมริตติยตถา สัพพมคณาเมเสโนตยันโตปริยโมเรสกยานานันทิวัติโนเอวังตวังวิริโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลปราชิตบัลลังเกสีเสปัตตวิปกเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหิตังสุขโนสมโหโตจะสุดิทังพอพระเจ้าสุปะเกนังกายกัมมังวาจากัมมังปะเกนังปะเกนังมโนกัมมัง ปณิทิเตปะเกนาปะเกนันในกัตวานะละบันเตปะเกเนเตอรัตตาสุปตาวรุณหาปะสเนโลคาสุปตาโหตสหสัพเพอิติภิ สุนันตุปนโตเยเดวาสมิทาเนอธิกตาติกายุกัสดาโหตุสุขดาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพทัสสานังรักขันตุชนะสัสนังยาคาจิปตนาเตสังสัพเพ ปุเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวราหกาโลกาจุปรวเตสังเทวาลันตุสัพพทากายสุขังเจตสุขาราตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภวาสาวัตยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณิกัสสาราเมตุระโคภวะภิกขุมันเตสิภิกขโวติปดันเตติเตภิกขุภคโตปัจจโตสุภควะเอตทโวจะ อุปาทวาภิกขเวตถคตานังอุปาทวาตถคตานังติตาวาสาธาตุธัมมะทิตตาธัมมะนิยมตาสเพสังขารานิจจติตังคตคโตอภิสัพพติปิสเมติสัพพติวาปิสเมตวา อาจิกติเทเตติปัญญเปติปัตเปติวิวัฒติวิชตติอุตานิกโรติสเพสังขารานิจจติตังอุปาทวาภิกขเวตถคตานังอุปาทวาตถคตานังติตาวาสาธาตุธัมมะทิตตา ธัมมานิยมตาสเพทังคาราทุขาติตังคตคโตปิสัพพติปิสเมติสัพพติวาปิสเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปัตเปติวิวัฒติวิชตติอุตานิกโรติสเพสังขารา ทุกขาติอุปาทวาภิกขเวตถคตานังอุปาทวาตถคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมะทิตตาธัมมะนิยมตาสเพธัมมา อนัตตาติตังคตคโตอภิสัพพติปิสเมติสัพพติวาปิสเมตวาอาจิกติเทติติปัญญเปติปัตเปติวิวัฒติปัญญติอุตานิกโรติสเพ ธัมมานัตตาติอิเทโวจะภควาตมนาเตภิกขุภคโตภาริตังมนันตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวากมายะนปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและเพื่อพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยตาตีตังมหิสัญจังปนัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตัตตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามรุปโลเย ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิตมากัปปังโคชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้ในพรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามะย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตังตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายคือสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นที่เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยมเรตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยชน์สานัง เมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาพุทธสังเวชอยังกายโยจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเพรวิญญาโนข้ามป่าเสียจากวิญญาณชุดโทนเขาทิ้งเสียแล้ว อาที่แท้จะติดจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงกาลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังอภิยมไม่ได้อาจารย์วรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทเวธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเป็นความเสื่อมไปธรรมดาอุบัติวิบัตินิรุชันติครั้นเกิดแล้วย่อมดับไปเตสังภูปตโมสุโขความเข้าไปสงบละสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตาปรันนิจจสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่บริสุทธิ์จำได้ทะเลที่ตายและรอบจะตายแต่เทวหังบริสามิ เราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตเทเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจียังกินจิงสุรังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญาโนนโมทันตุสุทันตุปนโตเยเทวาสมิงทาเตติกตาติกายุกัสสะโหตุ สุขตาโหน สุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพมาตาปิตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพยติกาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพอายติกาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพ อาจาริยุปัชฌายะสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพนักขตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพเทวาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจตุสัพเพ สามารตินังสัพเพจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตคันติมายะติภควานะโมพุทธโต อาคันติมายะติภควานะโมพุทธโตอาคันติมายะติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงสหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสทิงกโรเตทวิหารพันเตเต เทราจมัชชานวกาจปิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาเตเตสานีกมาเจอิสราสัพพานภูตาสุขดาภวันตุเตชลาภชาเยปิจัตถภวาทังเสตสาตาวโวปาเตติกานิยานิกังธรรมวรังปยเต สัพเพปิทุกขสักโรตุสัพพยังทาตุจรังสรังธรรมโมธรรมจราจปราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุสัทธรรมโมสัพเพปิปันธรรมจริโน พุทธิสัมปาปุณยมะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปาเทโนพุทธศาสเนสัมมาทานังภเวจันโตกาเลเทโวภวสัตตุ วุฒิภาวายสัตตานังสัพพิทางเนตุเมนุนิมาตาปิตาจัตถรังนิจังรักขันติปตุกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุดโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกา โอนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัพพทาปุริสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสติยาทานังสัทธันตุสัตตายะ สีลังราคันตุสัพพทาภาวนาปริตาโหตุคัจตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโสตุสัพพังสุมังคลังละกตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาวนะโสติโหตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาวนะโสติโหตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาวนะโสติโหตุเนรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลังหันตานันตเตเชนะละขังมัทาพิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขังมัทาพิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลังหันตานันตเตเชนะละขังมัทาพิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขังมัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลังหันตานันตเตเชนะละขังมัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลังหันตานันตเตเชนะ ละขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลังหันตานันตเตเชนะละขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยพลัง อรหันตานันตเตเชนะละขังมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ขอพระเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้จงประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ